ทุกคนป้า Winnie จะทอดปลาร้านะคะ เป็นปลาร้าชุบแป้งไข่ทอดนะคะใช้แป้ง1ถ้วยตวงแล้วก็ไข่2ฟองนะคะแล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็มาดูกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะก่อนอื่นก็ทอดกระเทียมนะคะทอดกระเทียมให้เหลืองกรอบ แล้วก็พริกนะคะให้เหลืองกรอบนะคะ ก่อนนะคะซึ่งเป็นเอามาไว้เป็น ตัวแก้มนะคะปลาร้านะจะอร่อยมากเลย เสร็จแล้วนะทุกคน ป้า Winnie ก็เอาไข่กับ แป้งนะ นี่คือแป้งสาลีที่ป้า Winnie ใช้แต่ว่าใครมีข้าวเจ้าจะใช้ข้าวเจ้าก็ได้นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ตีให้เข้าก่อนให้ดีก่อนทีนี้ก็เอาปลาร้าออกมาก็เลือกแต่ตัวที่มันแบบดีๆที่ตัวใหญ่ๆนะแล้วก็เนี่ยปลาร้าจาก คนนครสวรรค์ทำนะคะ หอมมากเลยนะคะเป็นปลาร้าที่ หอมแล้วก็น่ากินมากเลยนะคะที่ป้าทำเองทีนี้จะเอาออกมาทอดนะคะ มาดูกันสรุปแล้วจะทอด4ตัวนะคะทุกๆคน ก็เอามาคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้ากับ ไข่แล้วก็แป้งที่ตีไว้นะคะ ให้ท่วมตัวนะคะให้ทั่วตัวก่อนที่จะนำไปทอด แล้วก็พยายามที่จะแบบเอาข้าวคั่วที่อยู่ในตัวปลาออกไปสักหน่อยหนึ่งไม่ให้มันเข้ามา นี่ พอนั้นแล้วก็ เตรียมทอดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะคะทุกๆคน ตอนนี้ไฟก็ร้อนแล้วนะคะทุกคน นี่เลยนะคะปลาร้า ทอดไปแล้ว ฝนกำลังจะตกเอาออกมาทอดข้างนอกบ้านนะคะนี่ หวังว่าคงทันฝนตกนะคะ นี่เลยทุกคนทอดเสร็จแล้วนะคะ เป็นเมนูปลาร้าที่น่ากินมากนะคะ ชุบแป้งแล้วก็ไข่ทอด ข้างในจะแบบ อร่อยมากเลยนะคะชิมแล้วแล้วก็แป้งที่เหลือก็ไปทอดแบบนี้เป็นอะไรที่แบบเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะมีผักกรอบๆแล้วก็จะ สุดยอดเลยนะคะ ทุกๆคนมันเป็นปลาร้าที่อร่อยมาก ต้องยอมรับเลยนะคะ บีบมะนาวไปนิด แก้มกับพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมทอด โอ้โห ทุกคน <laughs> สวรรค์เลยนะคะ มันอร่อยมาก ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นเมนูปลาร้าที่ อร่อยมากๆจริงๆ